มาแล้วค่ะเพื่อนๆชี้ซื้ออะไร ชี้ซื้อไม่เห็นมาอวดพี่เลยอ่ะชี้ซื้อเราต้องอวดแม่ค้าแม่ค้าจะได้ใจมา
เจ็บกว่าคลอดลูกอีกอะ
คุณเบียร์คุณหนิงเจ็บกว่าคลอดลูกนะคะ ผมกดกลมดิกไปสรุปกลมดิกเหรอครับ แงวคุณวายุโอเคอะไรถึงปลายทางคุณวายุก็กินอันนั้นแหละ
ทาแค่ป้ายอย่างเดียว
นึกออกปะตอนนี้นะคะ หยีบวยนี่หยีบวยจะเป็นอย่างนี้ คือมะขามหยีใช่ป่ะเหมือนกันแล้วคลุกบวยแล้วนี่รูดๆเวลากินอมๆอย่างนี้
ขายมะขามค่ะคุณอ้นเขียบขายมะขาม
เงี้ยเงี้ยอย่างเงี้ย
คุณปนี้มองคุณแบบงง
อย่างเงี้ย ดิฉันขายมะขามอยู่ค่ะดิฉันคุณปณิตางงดิฉันค่ะ ว่าดิฉันทำอะไรใช่ไหมคะ มะขามหยีบวยชี้อร่อย ชี้ซื้อถูกแล้วแล้วให้กินนี่นะเราต้องตามด้วยน้ำเย็นนะ evening น้ำเย็นน้ำ evening คุณทาน กินอะไร
ๆใจอ่ะ อร่อย
เมื่อกี้แฟนๆถามว่าพี่ย่าไปไหนก็เลยบอกว่า พี่ย่าไปพูดคนเดียวอยู่ในห้องน้ำ พี่ย่าเขาชอบพูดคนเดียว <laughs> แล้วก็เมื่อกี้เปรี้ยวจี๊ดหมดเพราะว่าอ้นบอกว่าพี่ย่า จะกินแล้วก็กินคู่ยาดองทุกวันตอน 5 โมงเราได้ยินเหรอ
ได้ยินอยู่ได้ยิน
หมดเลยอ่ะ
ซุปยาดองอย่างเงี้ยเหรอ
อาชีบอกว่าพี่ย่าสวยฉ่ำใช่ชี้กดไปแล้วชี้ไปขายกินส่วนต่างที่หาดใหญ่สิ เอาแล้วเต่าสั้น ลุงจุดสวัสดีค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ ทำไมหนิงย่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดก็เขารักกันนะเธอเขาก็ต้องคอยๆหอมกันจูบกันเงี้ย พี่เขาหอมน้องเขาค่ะ
โดนโดนโดน
เขาหอมน้องเขาแล้วเขาก็ชอบโอนตังมาให้ค่ะเขาเลี้ยง <laughs> เขาเลี้ยงต้อยอะค่ะคุณอร่อย คุณเหนื่อยแล้วเดี๋ยวดิฉันต้องเก็บเอาไว้เก็บแรงไว้ไลฟ์พี่หนิงพี่ย่าด้วยอะค่ะเดี๋ยวลงก่อนนะ
มาไงเนี่ย
พี่หน่องขับรถมาส่งแต่ว่าเดี๋ยวขากลับหนูชวนใครก็ได้แถวๆนี้มีรถไปส่งหนู
ได้พี่อ้นเดี๋ยวปักตะกร้าเลิศ <laughs> ชี้เอาจริงเหรอ เขาจุ๊บหน้าผากดิฉันแวบๆค่ะคุณธัญญา จุ๊บหน้าผากขวารักน้อง วันนี้พี่อ้นสวยเป็นพิเศษนะครับ ครับ แม่เมย์เพิ่มหยีบวยเข้ามาใช่ป่ะ ตอนนี้หยีบวยเหลือ2ไอ้บ้าจริงเหรอเมื่อกี้แม่เมย์เติมมา13นะถามจริง อ๋อ20แม่เมย์เติมใหญ่นะหยีซิ่งเหลืออีก1นะคะรับไปก่อนลงไลฟ์ค่ะหยีซิ่งเหลืออีก1ค่ะ ชี้พี่ก็สวยเหมือนวันที่พี่เจอชี้นั่นแหละ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งช่างหน้ามาช่างผมมา นึกออกปะหนูควรไปเรียนหรือดูไลฟ์พี่อ้นคะกัสต้องเลิกเรียนค่ะกัสเราไม่ต้องมีอนาคตค่ะเราต้องดูไลฟ์พี่ค่ะ
อีบ้าอ้น
<laughs> โดนหนิงดุค่ะ
อีบ้า
คุณหนิงก็เป็นคุณแม่ค่ะ เราไม่ต้องเรียนค่ะแต่อันเนี้ยคือเป็นมุกนะคะ จริงๆแล้วคือบอกว่าไปเรียนเถอะค่ะอย่างงี้ไปเรียนเถอะจ้าเราจะได้มีความรู้ติดตัวเนาะแต่อิฟนิ้วไว้ <laughs> <laughs> แต่ถ้าเป็นพี่นะถ้าเป็นสมัยพี่นะ อาจจะเล่าให้ฟัง ตอนนั้นมีคอนเสิร์ตพี่อ้อมสุนิสา แล้วจะต้องไปสิงคโปร์กับแม่
เล่าใหม่เล่าใหม่เดี๋ยวส่งหา
อ่ะไปคอนเสิร์ตพี่อ้อมสุนิสาอันนี้เล่าพี่อ้อมเขารู้แล้ว แล้วเสร็จบอกแม่ว่าไม่ไปสิงคโปร์ไปเที่ยวกับครอบครัวเลยไม่ไปจะไปดูคอนเสิร์ตพี่อ้อมสุนิสาหน่อไม้แต่ดูยังไงก็เจอแต่หน่อไม้เตอเดือดเตอเดือดเตอเดือด แม่เสียใจแม่ร้องไห้แม่ hurt มากอุตส่าห์อุ้มท้องเราใช่ป่ะแล้วสุดท้ายอายุ12ไม่ไปจะไปดูคอนเสิร์ตพี่อ้อมพี่อ้อมออกมาซีนแรกเป็นมาสคอตหน่อไม้ เสียใจมากอยากไปสิงคโปร์ <laughs> พี่อ้อมออกมาเป็นแบบหน่อไม้เลยก็เลยคิดในใจว่าทำไมฉันไม่ไปเที่ยวสิงคโปร์ <laughs> ไปดูมังกรพ่นไฟดีกว่าใช่มังกรไหมไม่ใช่อะไรนะเซนโตซ่าน่ะ ใช่ไหมสิงคโปร์ป่ะเมอร์ไลออนมา
ใครบอกเขาร้องแต่หน่อไม้
หน่อไม้ไง
ถอยดีกว่าเขาก็ร้อง
ถอยดีกว่าก็ร้องแต่ว่ายังไม่คือแค่ซีนแรกมาเป็นหน่อไม้ฉันก็เสียใจไง
แล้วเธออยากดูอะไร
ฉันอยากดู นาเธอฉันขายของอยู่
เธอก็ตอบคนนี้เธออยากดูอะไร
เธอส่งให้พี่อ้อมมา <laughs> ฉันอายฉันชอบเขา หมดทุกอย่างอ้าวคุณฝนหนิงหมดทุกอย่างแล้ววันนี้ โกลาว่ากาลาเว่ทั้งหมดหมดจริงๆมีมาดูดิ
หมดเลยเหรอ
มีต้องจ้างอ้นเป็นบุคลากรของมีนะ
โอ้ย โอ้ยมีกี่กระปุก
อย่างละ 4-5
ขายแล้ว
เออแม่สาวรายใหญ่ขอชิมค่ะ
แม่สาวชิมรสไหนแม่สาวจะชิมรสอะไร
ตอนนี้ไม่มีของแล้วค่ะไม่มีของ ไม่มีของขายแล้วค่ะ
ไม่แม่ไม่ต้องซื้อแต่กินรวมกันตรงนี้แหละ แม่จะกินตัวไหนอ่ะอันนี้เปรี้ยวจี๊ดอันนี้อบสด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  ทุกคนขอบคุณที่สนับสนุนออมมี่นะคะแล้วก็พี่เมย์นะคะอันเนี้ย พี่หนิงมาแล้วค่ะนี่ พี่หนิงเรามีฟิลเตอร์เราถ่ายได้ พี่หนิงไม่สบายเพิ่งมาจาก hospice อันนี้แม่ย่าเริ่มกินยาดองแล้วเพราะถึงเวลา กินยาดองกับมะขามเปรี้ยวจี๊ดจ้ะใครยังกดตะกร้าอยู่อีกมันยังมีให้ซื้ออีกเหรอ อ๋อหน้าโปรไฟล์มีนี่น้ำพริกตาแดงกับน้ำปลาหวานอร่อยแอนิมอลเหมือนกันลองไปหน้าโปรไฟล์นะคะ อร่อย อร่อยสะแรดเลย มีคุณพี่มันไม่มีหน้าตรงนี้ไงคุณอ้วนไปที่หน้าโปรไฟล์อ้นนะคะมันจะมีตะกร้าอยู่ คนสวยหายแล้ว love love ร้องไห้ร้องทำไมอ่ะ ร้องทำไมเอ๊ะมันหมดแล้วอ้นต้องเอาตะกร้าออกเปล่าวะ พี่ย่าเวลาหมดอย่างนี้ พี่กูค่ะเวลาเราขายหมดแล้วเราต้องเอาตะกร้าออกไหมคะตอนไลฟ์นี่คือไลฟ์อยู่หรือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
พูดได้เลย
เอาหมดหมดเลยเหรอคะ
หมดเลยอยากจะอวด เอามาอย่างละสองมันเลยหมดแม่
สองกระปุก
สองกระปุก
จ้ะ
พี่ยันพูดเจ็บคอวันหลังมานั่งนี้เลย
โดนดูถูกอีกแล้ว โดนดูถูกในหน้าที่การงานอีกแล้วอ่ะ เปิดอีกเมื่อไหร่คุณโอลิฟเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้พี่เมย์สั่งให้นะคะให้พี่เมย์แพ็คก่อนนะคะพี่เมย์เนี่ยแพ็คสั่งของทำสต็อกทุกอย่างทำคนเดียวแม่ออมมี่ วันนี้พี่เบี้ยวสวยใช่เพราะว่าพี่ก๊อปตี้นั่นแหละ ทุกคนขอบคุณที่กดตะกร้าเข้ามานะคะเดี๋ยวทุ่มหนึ่งเจอกับพี่หนิงพี่ย่าได้นะคะทางช่อง โกวาร่าโกลาวาโกพูดอะไรนะชื่ออะไรพี่หนิง
โกวอร่าค่ะ
โกลวอร่าก็คือสิ่งที่อยู่ข้างในมันจะ glow ออกมาข้างนอกทะลุกระโปรงออกมาเลยอะค่ะนึกออกปะ เราจะปรับสมดุลฮอร์โมนปรับ สมดุล ภายในร่างกายผู้หญิง ลิ้นพันหมดแล้ว on the beach ไม่แซวนะคะของพี่หมดค่ะ ลำลำชี้ฉีนะคะคืนนี้ไม่ได้เดี๋ยว AI จับของช่องน้องรวบไป <laughs> เดี๋ยวไปสน.วังทองหลางอะค่ะ พี่อ้นอะไรลูก อะไรได้ไหม หนูทันอะไรอะ31โอ้ยพิมพ์เป็นภาษาไทยสิ หมดแล้วกดไม่ทันคุณแก้วใจคราวหน้านะคะเรามาเจอกัน ไฟเบอร์ขายด้วยค่ะคืนนี้ค่ะ ขอให้พี่นวลปังๆรู้สึกอย่างไรขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยน่ารักมาก กบเขียวไม่ได้มาโอเครู้เรื่อง เดี๋ยวมาเมื่อไหร่เราก็จะมาไลฟ์ให้ฟังอีกนะคะคุณชนัทนันอ้าวชนัทนันทำไมเป็น31แล้วว่า เนี่ยชื่อเราอะก็ยากๆทั้งนั้นเลยแล้วใครจะไปได้ล่ะ AI เตรียม report ใช่ เดี๋ยวเจอกันนะอีกแป๊บหนึ่งไปเข้าห้องน้ำก่อนเพราะเมื่อกี้กินมะขามไปเยอะโคคลากดสั่งไม่ทันส่งของขวัญให้แทนนะคะขอบคุณเจแบมขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะคราวหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คุณสิริวานแม่ค้าขายเก่งเวอร์ไม่แม่ค้าก็คือใช้แบบว่าใช้ความเป็นแบบ เอาใจใส่ตัวเองนะแม่ค้าอาศัยว่าอาศัยขายลูกค้าเก่า <laughs> อย่างขึ้นมาปั๊บพี่เจี๊ยบอย่างเงี้ยมันจะได้เลย1 โลนึกออกไหมคะ พี่อ้นคะหนูไวทองได้โกรวาร่าคืนนี้นะคะ คืนนี้เลยปรับสมดุลเราจะไม่วูบไม่วาบเหงื่อไม่ออกหลังมันจะดีขึ้นเหลือบนโต๊ะไว้ด้วยนะพี่อ้นเดี๋ยวเตยชวน ได้เตยได้เลยอลิสเตยอลิส ชี้ พี่ไปแล้วนะพี่เหนื่อย พี่หนีกลับบ้านดีกว่าพี่เหนื่อยจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะคุณแมว อ่ะอบตน้ำหนาวแจ้งค่าน้ำประปาค่ะโอ้ยมีคนทวงค่าน้ำแล้วค่ะไปจ่ายค่าน้ำก่อนนะคะ <laughs> อบตทวงค่าน้ำเดี๋ยวลุงเอไม่มีน้ำอาบจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันนะ นี่อะไรอ่ะ